สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ก็เริ่มกันเลยเนาะโอเค หลังจากเสร็จ ภารกิจกันไปพักผ่อนนะครับไม่ใช่ภารกิจ การพักผ่อนประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับไม่ได้ทำวิดีโอเลย ก็กลับมา ทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่เนาะคะแนนก็อาจจะน้อยลงเหลือพันสอง พันสามนะครับประมาณนี้ อ่าโอเคนะครับ โอเคก็ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ มีท่านผู้ชมเข้ามาชมใน ห้องอยู่สองท่านนะครับ น่าจะจำชื่อได้ก็เลยเข้ามานะครับ น่าจะเจออีโต้นะ แผนนี้น่าจะเจออีโต้นะครับ อ่า ขึ้นไปนะครับเราขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับ แต่เขาเป็นกรรไกรไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นกรรไกรไปแล้ว สองใจแปดสิบสองหรือสิบห้ามาสิบเอ็ดไอสิบเอ็ดหรือสิบห้านะครับเขาหนีมาตัวนี้ ขึ้นไปแทรกไปนิดนึงนะครับถ้าเราแปดไปสิบเอ็ดเราแพ้นะครับอย่าอย่าเข้าไปแทรกกินนะ เมื่อสักครู่นี้อย่าเข้าไปแทรกกินเด็ดขาดนะครับเราจะแพ้ทันที เพราะเขาจะยี่สิบสามมาสิบแปด เขาจะกินสองเรา จังหวะหลังนะครับ <coughs> เดินดีเลยทีเดียวนะครับคู่แข่ง เจอกันไกลเจอกันไกลนะครับ นี่ คนนี้ใช้ได้นะครับคนนี้ใช้ได้เลยทีเดียว เรากินกลับไปนะครับ กินกลับมาทีนี้ เราน่าจะได้กินฟรีตัวนี้เนาะ เราน่าจะได้กินฟรีนะครับ คะแนนน้อยๆในเล่นกันสนุกนะครับเพราะว่ามีเวลาคิดเยอะนะครับ มีเวลาคิดเยอะ ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะเล่นไปเรื่อยๆก่อนอันไหนเล่นได้เดินเยอะก็ค่อยๆตั้งชุดนั้นไปนะครับ ค่อยตั้งชื่อชุดนั้นไปนะครับ ทีนี้เขาให้กินอีกทีหนึ่ง เขาต่อเราไว้เขาไม่ให้เราเข้าฮอตนะครับ แทรกกินแทรกกินดีกว่า อ่าตัวนี้ตัวนี้โดนกักแล้ว กักตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่ไปแล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ดเขาต่อมาเราก็พุ่งหนีเนาะ แล้วก็เดินหนีเฉยตัวนี้น่าก็น่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าเขาเข้าฮอตไม่ได้อยู่แล้วอ่าแพ้ไปนะครับ อ่าโอเค นะครับเดินลองเดินกองโจรดูเนาะ แล้วโอ้ไม่ได้เลยทีนี้โดนโดนปิดแต่หัววันเลยโดนปิดทางแล้ว คนนี้น่าจะถนัด แต้มนี้นะครับน่าจะถนัดแต้มทาง สูงขวาขึ้นมานะครับ เราก็ไปอีปุ่มไปเลยแล้วกันอ่าตัวนี้เราเบียดได้เพราะว่าไม่มีตัวไหนแทรกนะครับเบียดไปเลย เป็นสูงขวานะครับตัวนี้ ยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ไปนะครับยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ ตัวนี้ขึ้นมาเป็นทรงห้าแต้ม ออกข้างๆดูก่อนสิออกข้างๆดูก่อนนะครับ อ่า เป็นกันไกลไปก่อนดูสิยังดูไม่ออกนะครับเมื่อเกมเมื่อสักครู่นี้ ก็สูสีเลยทีเดียวนะครับ อ่าค่อยๆเบียดไปนะครับ ค่อยเบียดไป อ่า อ่าตอนนี้ คู่แข่งเดินเข้ามุมมายังค่อยๆคิดกันอยู่นะครับ อ้าว ตัวนี้ เหมือนเราจะเดินไม่ดีไหมนะครับ เหมือนเราจะเดินไม่ดีไหมคู่แข่งน่าจะได้เปรียบนิดๆนะครับตัวนี้เขาต่อออกมา หมากเรารู้สึกว่าจะลอยๆนะครับหมากเราลอยๆ อ่า ต่อดีกว่าต่อขึ้นไปดีกว่านะครับ ให้เขาเดินยากๆหน่อยแต่ว่าเขาต่อเข้ามาตรงฮอตได้ แน่นอนตัวนี้เขาได้เปรียบเรานิดนึงนะครับตัวนี้ เอาละทีนี้เป็นโจทย์ของเราแล้ว เราจะต้องรีบไปเข้าฮอตนะครับ เขามา ไปเข้าฮอตครับ มีร่มไหม ไม่มียังไม่ทันเพราะว่าจังหวะเราช้าไปนะครับจังหวะเราไม่ถึงฮอต อ้าวทีนี้ ยี่สิบหกยี่สิบสองเราชนะสิ เออเราชนะครับเขาเข้าพลาดนะครับ เข้ามาเข้ากินพลาดเลย ผมวิ่งไปวิ่งมาก็จบนะครับโอเคชนะไปคู่แรกนะครับ <coughs> อ่ะโอเคคู่แรก ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ <laughs> ยังไม่ตั้งชื่อเพราะเล่นก็เป็นอีปุ้มเป็นอะไรซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าคู่แข่ง ต้องการ เดินแบบ สูงขวาขึ้นมามันเลยหมดสิทธิ์เล่นโจรนะครับ หมดสิทธิ์เล่นโจรนะครับ อ่ะโอเค อืม คู่แข่งมาแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์เล่นโจรได้ไหมอ่าคอยดูก่อนนะครับ ถ้าเผื่อเล่นได้ก็จะเล่นกองโจร อ่าโอเค ดันไปก่อนอ่าถ้าอย่างนี้เล่นได้ครับ อย่างนี้เล่นได้นะครับ อืมอีปุ้มอีปุ้มเจอโจรอีปุ้มเจอโจรโจรห้าแต้มนี่แหละนะครับ อ่าโอเคหนุนขึ้นมา ออกไปเป็นกองโจรนะครับ อืม อ่าครับตัวนี้รับอีปุ้มแต่ว่าเขาขึ้นอีปุ้มแบบแปลกๆเนาะเขาขึ้นมาเป็น อ่า สามตัวเรียงกันนะครับอาจจะดูแปลกๆหน่อย เราก็เดินไปลักษณะที่น่าจะเดินได้นะครับ ก็ยังเพลียๆกับการขับรถอยู่นะครับก็ ขออภัยหาก <laughs> เสียง บรรยายไม่คลึกคลื้นเท่าไหร่นะครับไม่นี่เท่าไหร่ยังเพลียๆอยู่แต่ก็ อยากจะทำให้กับผู้ติดตามเนาะ มาถึงบ้านเมื่อสักครู่นี้เองก็ นอนพักแป๊บหนึ่งก็ บันทึกวิดีโอเลยนะครับ วันนี้วันที่สองแล้ว ก็ คะแนน เขาก็จะปรับใหม่เนาะ ปรับใหม่ให้เดือนใหม่เป็นการรีรันใหม่นะครับ อ่า เราได้กินสองเนาะตามแผนเรานะครับอันนี้เราก็น่าจะชนะนะครับตัวนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ อ่าชนะไปนะครับ กองโจรนะครับกองโจร วันนี้เล่นโจรอ่าวันนี้เล่นโจรได้โจรหนึ่งแต้มแล้วได้โจรหนึ่งกระดานแล้วนะครับตัวนี้เขาขึ้นมา อ่า เขาขึ้นมาผมก็โจรไปนะครับเป็นโจรห้าแต้มธรรมดานี่แหละ อ่านะครับเขาก็มานี่พอเขาดาหน้ามาแล้วก็ห้าแต้มมาเลยนะครับ อ่าตัวนี้น่าจะมาต่อเฉียงเฉียงทางนี้ ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนไม่ให้ต่อไม่ให้ต่อยังไม่ให้ต่อนะครับตัวนี้ขึ้นมาเราก็เสียบไปก่อน เสียบไปนะครับ พอให้เขาได้เล่นยากๆหน่อย สิบสามไปเก้าดีไหมกดตัวนั้นไว้ไม่ให้เดินออกมาได้สะดวกนะครับกดตัวหมายเลขสองไว้ ไม่ให้เดินได้สะดวก อ่า นะครับ ขึ้นมา สองใจแป๊บหนึ่งนะครับ เบียดขึ้นไปก่อนเบียดขึ้นไปนะครับ สิบสี่สิบแปด สิบสี่สิบแปดขึ้นมา เสี่ยงเสี่ยงหน่อยวันนี้ <laughs> จอมโจรจอมโจร ขอสวมวิญญาณจอมโจรวันนี้นะครับ จอมโจรไหนดี จอมโจรภูลมโลเนาะเพราะเพิ่งไปเที่ยวภูลมโลมานะครับ ก็ได้บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เขตของจังหวัด พิษณุโลกนะครับ เขตติดต่อกันเนาะ เชื่อมต่อกันระหว่างจังหวัดเลยพิษณุโลกแล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับ เป็นเขตติดต่อ แต่ ภูลมโลนี่ก็จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า หน้าที่ดูแลก็จะเป็นพิษณุโลกนะครับ ก็ขอนอกเรื่องมาฮอตนิดหนึ่งนะครับ แนะนำให้ไปเที่ยวกันได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ กลีบของ ดอกพญาเสือโคร่งก็โรยแล้วนะครับ โรยแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ ถ้าจะไปให้ดีก็น่าจะไปต้นต้นมกราดีกว่า จะได้ทันช่วงดอกบานพอดีนะครับ ผมไปมันปลายเดือนแล้วก็เห็นนิดหน่อยนะครับ แต่ภาพรวมก็ วิวทิวทัศน์สวยงาม โอเค เอาละครับ รอคู่แข่งเดินแป๊บหนึ่งนะครับ การบรรยายไม่คลึกคลื้นก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากยัง เพลียๆอยู่ <laughs> ขออุ่นเครื่อง วิดีโอชุดนี้ก็เป็นการอุ่นเครื่องแล้วกันนะครับ อ้าวขึ้นมาครับ เข้าฮอตไปเลย หรือว่าจะต่อยี่สิบสี่ สิบเก้าก่อนเอาหก หกไปหนึ่งนี่แหละเผื่อได้กินสองกินสามเนาะ เรายิงสิบห้าออกไปแล้วกินสามเลยดีกว่า ยี่สิบสี่ไปสิบเก้าจังหวะหลังได้กินสามแน่นอน ถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างก่อน ถ้าเขาเดินสิบมันสิบสี่เราได้กินแค่หนึ่ง แต่ถ้าเขาไม่เดินเขาเดินตัวอื่นอาจจะโดน อ่าเขาทำตัวนี้ขึ้นมา ยี่สิบสี่ สิบเก้าไปให้เขาเลือกกินให้เขาเลือกกิน อ่าเขากินมาฝั่งนี้เราก็กินไป อ่าพอเขากินมาทางนี้เรากินสอง อ่าทางนี้นะครับตัวนี้ก็เขาล็อกพอดีน่าจะชนะนะครับ คู่ที่สองจอมโจรภูลมโล <laughs> ตั้งชื่อให้มันสนุกสนานเข้ากับบรรยากาศ อ่าโอเคอีกสักคู่ดิ จะได้เล่นกองโจรไหมนะครับอีกคู่หนึ่ง อ่าเราเดินหลังนะครับเราเดินหลัง <coughs> อย่างนี้มีโอกาสได้เล่นนะครับเพราะว่าเขาน่าจะเดิน มาตรฐานนะครับเราก็ จอมโจรไปซะนะครับ ภาวนาว่าให้เขาขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบสองอ่า <laughs> อย่างนั้น อย่างนี้ได้เล่นนะครับวันนี้ขอสวมวิญญาณจอมโจรนะครับ จอมโจรจอมโจร อ่า คนนี้เดินเดินเป็นเลยนะครับจังหวะเป๊ะ จังหวะเป๊ะนะครับตัวนี้ อ่าโอเค อืมยกหางเลยทีเดียวครับ ยกหางยกหาง ยกหางเป็น ตัวนี้ ขึ้นแปดมาสิบเอ็ดนี่โดนเลยเราต้องขึ้น เก้ามาสิบสามนะครับเราขึ้นเก้ามาสิบสาม ถ้าเขายกหางถ้าเขาไม่แทรกสิบแปดมาสิบห้าเนาะ เรายกหางนะครับ ถ้าเขายกหางมาตรงนี้ ขึ้นไปนะครับขึ้นไป สิบแปดสิบห้าเราอุดดีไหมหนึ่งมาหก เราอุดเข้าไปนะครับ คือมันต่อก็ได้แหละเก้าไปสิบสี่ก็ได้แล้วก็โอ้หนึ่งมาหกไม่รู้จะดีไหมนี่ คิดไปคิดมาแล้วเขาขึ้นยี่สิบสามมาสิบแปดนี่เราเล่นยากนะ อย่างดีที่สุดก็คือแทรกเนาะ จริงๆต่อดีกว่านะจังหวะเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับอย่าอย่าเลียนแบบเนาะ เมื่อสักครู่นี้ถ้าผมตัดสินใจต่อดีกว่านี่เห็นไหม เขาเดินมา ทำให้เล่นลำบากนะครับ ทำให้เล่นลำบากเลยทีนี้ ทำให้เล่นลำบากครับ แต่ขึ้นอยู่กับคู่แข่งว่าจะเดินยังไงเนาะ ทีนี้ครับ วันละสองสามคู่นะครับเพื่อการประหยัดเวลา เส้นก่อนสิเส้นก่อนเพื่อ ไม่ให้เขาเล่นลูกเล่นได้แล้วก็ลงไปกดตัวนี้อ่ายี่สิบ ยี่สิบสี่ เห็นหมากนี้มีใครบางคนเล่นนะครับ <laughs> หมากนี้เสียเปรียบนะครับฝั่งหงายฝั่งเราเสียเปรียบ ใครดูจะเจอกับอะไร สามสองยี่สิบแปด เบียดสิบเจ็ดโดนกิน อ่าต้องสามสองยี่แปดตัวเดียวนะครับถึงจะไม่โดนกิน อ่าทีนี้เราก็เจ็ดไปสิบอ่าวิธีแก้ปัญหานะครับถ้าเจอหมากนี้เนาะ ผมเดินไม่ดีนะจังหวะนั้นต้องต่อนะครับจังหวะที่ขึ้นหนึ่งมาหก จริงๆแล้วต้องต่อนะครับ แต่นี่คือวิธีแก้ปัญหา ทำให้ฝั่งนั้นเดินลำบากเหมือนกัน ตอนนี้เวลาเตือนคู่แข่งแล้ว เดินออกมาตัวนี้ผมก็กินสองไปตามหน้าที่ กินสองไปตามหน้าที่จอมโจรภูลมโลวันนี้ รับสวมสวมวิญญาณจอมโจรภูลมโล โอเคเขากินมาเราก็กินไปตาม นี่นะครับเขากินกลับมาแล้วทีนี้ เราน่าจะได้เข้าฮอตนะครับเราพลิกเกมได้แล้วนะครับตอนนี้ เกมออกมาดีอยู่ที่เดียว เข้าตัวนี้ดีกว่าเพื่อให้สองหมากนี้ขยับยากๆหน่อย ตัวนี้เข้ามานี่ ขยายหมากออกไปสินะครับขยายหมากออกไป สิบหกมาสิบเอ็ดไม่ได้นะโดนกินสองเลย อ่าตัวนี้ต้องเส้นแล้วครับตัวนี้ต้องเส้นแล้ว อ่า เส้นแล้วก็มานี่เราก็ ให้กินนี่ก็จบนะครับ เกมนี้โอเคชนะนะครับจอมโจร นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเค เราเดินก่อนดูซิว่าจะได้เล่นกองโจรไหมนะครับ เมื่อสักครู่เจอทีเด็ดตัวเส้นของผมนะครับตัวสิบสามไปสิบเจ็ดแล้วก็ เดิน ลงไปกดหมากล่างให้เล่นยากๆนะครับเขาก็เลย น่าจะงงๆกับตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวตัวเส้นตัวนี้แต่ผมเคยเห็นตัวอย่าง มีคนเดินนะครับก็เลยทำตาม น่าก็น่าจะได้ผลดีเลยทีเดียว ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว มาตรฐานเจอโจรก่อน เอาให้เต็มสูบไปเลย เขาจะยกหางอีกไหมคนนี้ชอบยกหาง นาน <laughs> คนนี้ชอบยกหางนะครับ คนนี้ชอบยกหาง ยี่สิบสามสิบแปดหรือว่ายี่สิบสี่ไปยี่สิบนะครับ กำลังคิดอยู่ ยี่สิบสามสิบแปดดีกว่าต่อไปเลย จะได้เล่นง่ายๆนะครับจะได้เล่นง่ายๆ อีกเกมหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ แก้ปัญหามาได้นะครับ จอมโจรภูลมโลเรา อ่าโอเคนะครับ ไม่มีร่มนะครับ จังหวะนี้ยังไม่มีร่มเท่าไหร่ ค่อยๆบดไปเรื่อยๆนะครับ บดการเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เดิน ทำท่าว่าจะมาตีคู่ตัวนี้ เราหลอกยิงสองก่อนดิ ถ้าเขาไม่หลบเขาโดนสอง สิบสี่ไปสิบ อ่า ก็ต้องหลบนะครับ ต้องหลบขึ้นมาไม่งั้นโดนสอง เอาไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็ไปเข้าฮอตเนาะดีกว่านะครับ ตัวนี้ ไปกดไว้อย่างนี้ เพราะว่าเขาหนีไม่ได้นะครับ เขาหนีไม่ได้ หมายเลขสิบเอ็ดหนีไม่ออก ทำให้เราหลุดเข้าฮอตได้นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมา เราก็สิบไปเจ็ดเข้าฮอตไป ตัวนี้ก็จะมาบังคับเข้านะครับ เขาเข้าไม่ได้นะ เขาเข้าหมายเลขสามสิบเอ็ดไม่ได้เพราะเขาตายนะครับ ถึงเขาจะทำท่ามาเข้าฮอตก็ช่างไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาเข้ามานะครับ อ่า เข้ามาแล้ว มายี่สิบเจ็ดแล้ว เราก็สามไป ยี่สิบเอ็ด โยกมาก่อน โยกมายาวๆไปนะครับ โยกมายาวๆ ไม่อยากให้หมากลอย เห็นไหม เขายังเข้าไม่ได้นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวนะ สามสิบไปยี่สิบหก เรากินมาปุ๊บเขากินแล้วเราเส้นสองเนาะ แล้วเราเส้นสอง สิบแปดไปสิบห้า โอเค เห็นแล้วครับ เราเส้นสอง สิบแปดไปสิบห้านะครับ แล้วเราก็ขังยาว เรากินไปนะครับ แล้วเราก็ขังยาวเขา แล้วก็เส้นสอง อ่า ตัวนี้ได้การเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งมาหก อ่า เขาต้องขึ้นหนึ่งมาหกนะครับ ตอนนี้ เราไปกดนี่ก่อน เราไปกดนี่ก่อน ทำให้เขาขึ้นมานี่นะครับ แล้วเราก็ เส้นซะ ทีนี้เราก็วิ่งสายยาวจะได้สะดวกเรานะครับ แปดลงไปสี่นู่นเลยไปไกลๆนะครับ โยกไปโยกมารอจังหวะโยกไปโยกมา เขาน่าจะเห็นแล้วแหละว่า <laughs> มันเป็น มันต้องแพ้เนาะ นะครับคู่แข่งกำลังพิจารณาอยู่ หยุดเดิน นะครับเกมชุดนี้ก็เป็นวิดีโอชุดแรกนะครับของเดือนกุมภาพันธ์ครับก็ หากมีสิ่งไหนผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคแล้วเราก็โยกมา เลยมาเลย โอเคนะครับยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับโอเคครับสวัสดีครับ